ข้าวเมื่อไหร่
อ่ะ ดูรถอีกคันหนึ่ง
ดูแล้วอีกอันหนึ่ง
อ่าอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เป็น รถบ้าน
รถว่าง
อ่าใช่ครับ ลูกค้าเขาจะเปลี่ยนรถ
ขอลูกอาหารเที่ยงรถ
อ่าเขา ใช่ลูกค้าเขาเปลี่ยนรถเขาก็เลย เอาคันนี้มาให้ นี่เอาคันนี้มาให้ อ่าตัวนี้ โตโยต้ามาอีกแล้วโตโยต้าราคาเนี่ย โดนแน่นอนโดนอีกแล้ว
เอิง เอิงที่แล้วเอิงไหนไม่รู้
แล้วก็ราคาสบาย สบายกระเป๋าแน่นอน อันนี้บอกได้เลยว่าสบายกระเป๋าแน่นอนแล้วได้โตโยต้าวีโก้ด้วย อ่าได้โตโยต้าวีโก้ด้วย อ่าสวยคันนี้สวยบอกได้เลยโตโยต้าวีโก้สวยคันนี้ครับ
สวย
มาดูเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ นี่ครับอันนี้โตโยต้าวีโก้ปีศูนย์ห้านะ
ตีถุงหน้าด้วย
ใช่ปีศูนย์ห้าแต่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  เปลี่ยนโฉมหน้าให้
เรียงผมมาไง
อ่าเป็นโฉมหน้าใหม่เป็นตัวแชมป์ เป็นตัวหน้าแชมป์
แถมเบี้ยง
อ่าเป็นตัวหน้าแชมป์อ่า ดูรอบคันเลย นี่ล้อแม็กหล่อๆเลย
ของแรง
ครับ นี่ล้อแม็กหล่อๆเลย อืมล้อแม็กหล่อๆเลยครับแม็กขอบสิบแปด สีสวย สีสวย
เอาทีไฟเดียวค่ะเออเว้ย
อ่ามีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยใช่ครับกระจกโครเมียมมีไฟเลี้ยวพร้อม
หอม
ด้านหน้าสวยๆเดิมๆอ่าหน้าเดิม อ่ามาดูภายใน
ทางไงไม่ต้องหือเออไผ่
ดูภายในเลยดีกว่า อืมกระจก <laughs> ใช่กระจกใส อ่าภายในเบาะหนังนะตัวนี้เป็นตัว E สองจุดห้า E นะครับ
ของ
ภายในสวยนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์แอร์เย็นปกติทุกอย่างนะครับช่วงล่างปกติทุกอย่างเพราะว่าอะไรที่รู้เพราะว่า test มาแล้ว
เทสมาแล้ว
เราต้อง test ทุกคัน test ทุกคัน
นะฟังรู้ฟัง
เพื่อที่จะได้รู้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างอ่าถ้ามันเป็นอะไรยังไงเราจัดการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับก็คือไปลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรหรอก
ไม่ต้องทำอะไร
เอาไปใช้ได้เลย
ไถ ไถทางเดียว
อ่าเอาไปใช้ได้เลยพอครบรอบเดียวก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแค่นั้นเองนะครับแต่โดยรวมแล้วคือเราทำให้ไปเลยอ่า
ใช่ ถามไม่เลย
มาดูต่อเลย นี่ สวยๆอ่ะเราจัดเราจัดให้แล้วเรียบร้อยอ่าใช่มีแค่นี้เล็กน้อยเอง
มีคำมิน้อยเนาะ
นิดหน่อยเองครับ อ่าแล้วก็แคสสีสวย นี่ครับ ล้อแม็กขอบสิบแปดอ่าแคสสีสวย นี่ อันนี้เป็นไฟท้ายแชมป์นะ เนี่ยอันนี้เป็นไฟท้ายแชมป์ก็คือ
แถม
คือทำให้สวยเลยหล่อเลยอ่ะ อ่าหล่อเลย นี่
นี่เหรอตัวที
อ่าตัว E ใช่ถูกต้องอันนี้คือตัว E อ่า อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรนะอะไรนะ
เฮ้ย ไข่
อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้
อ๋อเสี่ยงง่าย
เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เดี๋ยวนี้เอามาให้เพื่อนๆดูก่อน
อ๋อ
อ่าเพราะราคามันโดนไง
ตรง
ราคามันโดนแล้วมันสบายกระเป๋าราคาเนี่ยอ่าใช่ถูกต้องใช้งานปกติบรรทุกของ
อายเข้าด้วย ทางลุกของ
เข้าไร่เข้าสวน
ชายหนึ่ง
อ่าได้หมดใช้เป็นอ่ารถในชีวิตประจำวันก็ได้ปกติ
อะไร
และอย่างนะนี่นี่นี่ คอกสเตนเลส
ทอก
อ่ามีมาให้พร้อมถูกต้องมีมาให้พร้อมเลยคอกสเตนเลสนะคือสามารถเอาไปบรรทุกของเล็กๆน้อยๆได้นะ
ทอกเชียงราย ใช่
อ่าไฟท้ายผมเปลี่ยนให้นะครับไม่ต้องกลัว อ่ามาดูกันต่อเลย มีรอยเล็กๆน้อยๆครับตามการใช้งานครับ ร่องรอยก็ตามการใช้งานแต่โดยรวมเนี่ยสวยสีสวย นี่ กุญแจรีโมทนะครับ
ลุงอะไรที่ออกครับ
อ่าเป็นกุญแจรีโมทครับผม
ลุงอะไร
นี่ดูไหม เห็นไหม อ่าสองแสนห้า
ของแผ่นมาก
นิดนิดอ่านิดนิดไหมนิดดินิดดิ อ๋อสองแสนห้าหมื่นเก้าพันกว่ากิโล นะครับภายในสะอาด อ่า มาเดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน
ทั้งเรื่อง
อืมทำไมทำไมเราถึงกล้าบอกว่ารถสวยรถเดิมสตาร์ทให้ฟังเลยดีกว่า เอานะ นี่ดูสิ
โอ้
เป็นไงอ่ะ
ปะละที่เที่ยวที่
อ่าใช่ถูกต้อง
เออสั่งน้ำมันนี่
ต้องเปิดถังน้ำมันอีก เนี่ย เนี่ยฟังเสียงดิ ฟังเสียงดิ
อืม
นี่อันนี้คือเราเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วหมดทุกอย่างแล้วคือสวยเลยอ่ะนะครับสวยเลย
สวย หาหาไม่เจอ
ไหนอยู่ลึกหน่อย
ถูกฮึก
อ่า นี่ครับอันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี อ่าเครื่อง สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี โคตรของโคตรถึกเลย บอกได้เลยคำเดียวว่าโคตรของโคตรถึกเลย อ่า โคตรของโคตรถึกเลย บอกได้คำเดียวหน้าเดิม ครับหน้าเดิมนี่ตลอดทั้งเส้นนะ หน้าเดิมทั้งเส้นนะครับรหัสของมันมีพร้อม อ่านะ
ตรงนี้คือสวยนะ
ถูกต้องใช่อันนี้คือเดิมหน้าเดิมครับบอกได้เลยว่า หน้าเดิมสวย อ่าครับผมโอเคมาอันนี้เครื่องของ สองพันห้า ดี โฟร์ ดี นะอ่ะมา อ่า โตโยต้า ไฮลักซ์วีโก้ปีศูนย์ห้าแปลงโฉมให้แล้วเปลี่ยนจากหน้าเดิมเป็นหน้าคอมมะเร็วเอ้ยไม่ใช่โทษทีเป็นหน้าแชมป์
แถม
อ่าเปลี่ยนจากหน้าเดิมเป็นหน้าแชมป์ให้แล้วไฟท้ายแชมป์ไฟหน้าแชมป์ทั้งหมดเลยระบบไฟใช้ได้ทั้งหมดนะอ่า เครื่อง สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้ผักขายเขา
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
อ๋อ ไม่ขาย
ไม่ขายที่หนึ่งแสนห้าเนี่ยลดให้ไปเลยสองหมื่นไป
อ๋อ ของมึง
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท โอนให้พร้อมด้วยอ่ะ
เออไม่พร้อมด้วย
โอนให้พร้อมด้วยเลยหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท โอนให้พร้อม พร้อมคอก
พร้อมพอก
อ่าพร้อมคอกถ้าไม่ใช้ก็ถอดออก
ออกออก
แต่ถ้าใช้ก็ อันนั้นได้ก็เก็บเอาไว้ได้
เก็บไปได้
อ่าใช่ครับก็คือ
ถึงให้ใช้เอาไว้ขายได้
อ่าใช่ก็ได้แล้วแต่อ่าแล้วแต่
ขาย ขายอยู่
ได้ครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ราคาสบายกระเป๋าแน่นอนกับ
อ่ะ
Toyota Hilux Vigo หน้าแชมป์ <laughs> Toyota Hilux Vigo หน้าแชมป์ปีศูนย์ห้านะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจโทรมาได้เลย ศูนย์หกสามเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสองสองแปด นะครับ แล้วก็ ศูนย์เก้าห้าสี่เก้าสามห้าสองห้าเก้า โทรได้ทั้งสองเบอร์ครับ โทรได้ทั้งสองเบอร์เลย ถ้าโทรมาแล้วปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้รับนะครับ ก็เดี๋ยวผมโทรกลับ อ่า เห็นเบอร์แล้วแล้วเดี๋ยวโทรกลับ เน้นโทรดีกว่านะครับผมเน้นโทรดีกว่า
เสียงโง
ใช่ครับ อ่า เพราะว่า คอมเมนต์เนี่ย
เอาเมียงทาง
ข้อความบางทีมัน
ไม่เท่ง
มันไม่แจ้งเตือน มันไม่แจ้งเตือนนะครับ มันก็อาจจะพลาดจังหวะอาจจะพลาดโอกาสไปบ้างอืม
พระโทภาคไอ
ใช่นั่นแหละครับ
เกี่ยวอะไรโทภาค
อ่าใช่ใช่ครับถูกต้อง อ่า ก็ ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ อ่า ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อ่า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เผื่อ อ่า เพื่อนๆ อ่า ต้องการรถ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า จะได้ไม่พลาด เพราะมีหลาย หลายคันอยู่ อ่า หลายคันอยู่ครับผม
ถ่ายยัง
ต้องการราคาแบบไหน ยังไง อะไรไง เรามีให้เกือบเกือบหมดนะ
เกือบเออ
อ่าใช่ครับ นะครับผม ก็ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม จะได้
โอ๊ะโอ๊ะอู้ยี่ไหน
อ๋อ รถอยู่นครสวรรค์
อ่ะเอาละอ่าง
อ่าโอเค รถอยู่นครสวรรค์ เรามีบริการจะส่งให้ถึงบ้านนะครับ
เก็บยังไงทางได้
เก็บเงินปลายทางใช่ ถูกต้องครับ ส่วนรายละเอียดของการติดการการจะส่งเนี่ย ก็โทรมาคุยกัน
โทรมาคุย
โทรมาคุยรายละเอียดกันนะครับ ว่ามันยังไงอะไรยังไงต้องแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับผม เรามีเงื่อนไขนะครับผม เดี๋ยวโทรมาคุยกันดีกว่า ครับผม โอเคครับ ยังไงฝากรบกวนกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ